บอลเล่นเข้ากลางมาจังหวะนี้เอาจ่ายไม่ดีเอาบอลครับมาจังหวะนี้เล่นที่บอลทั้งคู่ครับมา ปั๊มบอลโอ้โหสุดท้ายดีเสียบอลแล้วไปเตะทิ้งออกมาเอาแล้วแม่นเลยครับมาจังหวะนี้บอลไปโดนแขนครับโอ้โหแม่ จังหวะจะสวนกลับครับ บอลล็อกบอลจะไปบอลแหวกมา3บอลไป4โอ้โหแล้วให้ทางขวามาจังหวะนี้โดนที่ทิ้งแล้วไปโดนผู้เล่นของอาจารย์นนท์ออกไปครับโอ้โหทั้งคู่ แหวกกระจายแล้วพี่บอลตอนนี้ดันตัวเองขึ้นมาเล่นหัวกลางแล้วครับมีวัดนี่ยืนใน แกนหลังให้แล้วครับตอนนี้วัดลงมาแล้วฮะ ให้ทางซ้ายเขาชิงออกมาจังหวะนี้ปั๊มบอล ไปเซตใหม่ครับ บอลให้โอกาสมา ให้เข้ามาจังหวะนี้คืนกลับไปครับชิปเข้ามาเตะทิ้งครับแล้วจะสวนกลับครับ Possible ได้ไหม จังหวะนี้เข้าจากด้านหลังครับมากระแทกข่าวแล้วด้วยฝาวครับ อีกทีครับในแดนตัวเอง บอกถอยบอลครับบอลถอยเลย เดินซ้ายแล้วทางขวาจับแล้วยิงฉลับโอ้ยดักได้ครับวัดเอาแล้ววัดไปเล่นโอ้โหนิ่งแล้วตอนนี้ ให้ทางขวาเปิดยาวมาเลยครับโอ้โหสกัดไว้ได้ครับ ทุ่มครับ ทุ่มกลางเอาไม่ดีครับบอลอยู่ที่ผู้เล่น Possible หมายเลข12จะไปยังไง ไม่มีเพื่อนมาช่วยไม่มีเพื่อนมาครับวันนี้ต้องไปเอง เคลียร์ทิ้งมาก่อนเลยครับโอ้ ไปถึงผู้รักษาประตูครับครับ เล่นได้ครับออกทางขวา เป็นซัดมาครับ หัวบอลนี่ค่อยเซตฮะทางขวา ชิปถือกลับไปตั้งใหม่เลยครับ ไม่ต้องรีบแล้วตอนนี้พวกเขา เน้นความแน่นอนได้อาจารย์นนท์ถึง Possible นี่ ทำเกมขึ้นมาอยู่เอาจังหวะนี้ Possible ได้บอลแล้วครับชิมมาจังหวะนี้ทำชิปแล้วหูโดนเตะจากด้านหลังจังหวะนี้เกี่ยวไว้ครับ โอ้เขาบอกว่าช้าไปหน่อยครับจังหวะนี้ ลูกเดียวครับ เปิดยาว เอ้าโอ้มีไปกระแทกด้านหลังก่อนครับโอ้จังหวะนี้มีแขนครับไปดันไว้ครับเดี๋ยวไปครับ บอลออกทางขวา แต่คืนกันไปตั้งใหม่ครับ โอ้แล้ววัดให้มาบอล ล็อกวันนี้แต่คืนกันไปตั้งใหม่ครับ วัดให้มาที่ประตู สั้นๆครับบอลโอ้โหเปิดมา ง่ายๆเลยครับจากซ้าย เสียเข้ากลางมา เปลี่ยนออกไปครับทางขวาครับบอล ไปดำเกมขึ้นมาใจตรงกลางวันนี้คืนสวยเลยครับยิงด้วยซ้ายโอ้โหไม่ถนัดเท่าไหร่ครับ แต่จังหวะเข้าทำนี่ไอเดียดีเลยครับ ผ่านมาประมาณ3 นาที4 นาทีแล้วนะฮะต่อ 2-1 ครับ โหไม่ถึงเอ้าเร็วดิโอ้ยต้องเคลียร์ทิ้งกับวัด ลงวายเกือบไปครับครับบอลแรกแล้วก็ ยิงต่อไม่ได้ครับ ลูกเตะมุมฮะ เตะทิ้งเอาทางซ้ายชิปมาหลุดเลยครับคนเดียวโอ้โหจับบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ อย่างจังหวะนี้บอลออกไปแล้วครับโอ้โห ลูกทุ่มครับ ทุ่มเข้ามาในกลางครับวันนี้เอาแล้วจะพลิกไป โอ้ยครับยังได้ทุ่มต่อครับเกมนี้ดูตึ้งครับทั้งสองทีมวันนี้ คู่ต่อไปสำคัญเลยนะฮะ อาจารย์นนท์ได้บอกว่าจะทิ้งห่างแต่จังหวะนี้ขึ้นมาแล้วทางขวาซ้ายจ่ายตัวนี้จ่ายด้วยซ้ายโอ้โหไม่โดนครับ เนี่ยสักครู่เหมือนไม่แย่งกันแต่ว่ากลายเป็นดีครับโอ้โหยิงด้วยซ้ายในวันนี้โดนไม่ดีครับ จริงไม่มีเวลาแล้วจับได้ก่อนแต่จะเอาชัวร์จังหวะแรกเลยครับ บอลไปทางขวาเอามาจังหวะนี้สุดท้ายได้เป็นทางด้านของพอซิเวลทุ่มครับจังหวะนี้ ลงมา สองพักอกคือไม่ดีบอลได้แล้วทางซ้ายหมายเลข4หมายเลข4ไหลต่อโอ้โหไม่รู้กันก็เพื่อไปหยุดครับ ชิปมา จังหวะนี้ขวาครับกระแทกจากด้านหลัง ดูตัวครับ Possible เมื่อกู้นี่มีโอกาสเหมือนกันครับเราแล้วบอลวันนี้บอลขาดแล้วประตูออกมา ว่าไงครับโอ้โห ว่ามือกระแทกผู้รักษาประตูครับจังหวะนี้มีมือไปผลักอยู่ด้านหลังครับ แต่เปียก ตัวนี้ฟาวครับ มือกระแทกเหมือนกันครับฟาว เดี๋ยวทางซ้าย เอ้าหมายเลข22กระชากมาจังหวะนี้จะไปต่อ เร็วยิงโอ้โห ยิงด้วยซ้ายวันนี้เหมือนไม่ค่อยเต็มครับโอ้ตอนนี้ Possible นี่ เกมลุกพวกเขาทำได้ดีเลยครับตอนนี้ กดดันได้หนักเลย ตานนท์ให้มาบอล เดินสัตว์วัดไม่รู้กันครับโอ้โห มีเหมือนกันครับมาตัวนี้ Possible นี่นะใส่วิ่งไม่หยุดครับ จะไปเอาตัวบังแต่ว่านี้เข้าเหลี่ยมครับเดินมา บอลหลอกสวยแต่บอลไม่ไปข้างหน้าแล้วได้มาที่หมายเลข8เขาทางซ้ายเล่นสั้นๆมา ได้ครับอาจารย์นนท์จะไป ตัวบังไม่มีเพื่อนครับ ให้ไปที่วัด วัดจะไปวัดแหวกผู้สินย้อนกลับมาให้ฟาวครับจังหวะแรกครับถามเกี่ยวกันเล็กน้อย มาครับปีนี้ครับ บอลครับอยู่จังหวะนี้ครับตัวเล่นลูกนิ่งของทีมครับ เตะทิ้งออกไป แล้วทางซ้ายโมงมา ขวาวิ่งออกไปทางขวาจังหวะนี้ ชิปมา จับบอลไม่ยิงครับอาจารย์นนท์โอ้โหยิงช้าไปแล้วตัวนี้เอาแล้วครับ Possible เตะโอ้โหผู้ต่อประตูเตะไม่ดีครับ จะสวนกลับไม่ได้ครับ เห็นสั้นมา ถึงคืนกลับไปตั้งใหม่ครับยังแค่ 2-1 ครับสกอร์ ยังคาอยู่ตรงนี้ฮะ ชิปมาผู้สตูหยางครับหยางครับแม่หยางตัวไม่ทันครับ แล้วปล่อยบอลมา เตะเปิดยาววัดดักได้ โอ้โห อ้าวจ่ายตัวนี้กลายเป็นดีครับเอาเลยดู ว่า Possible ก็ไม่ดีเหมือนกันตัวนี้แล้วไปกระแทกจากข้างหลังครับโอ้โหฟาวครับจังหวะนี้มีแขนไปออกครับเปลี่ยนตัวฮะได้เลย ฟาวครับ ลูกฟรีคิกครับมาดูลูกฟรีคิกเปลี่ยนตัวอีกหนึ่งคนฮะ เอามาดูลูกฟรีคิกครับจังหวะนี้ของ Possible ครับหมายเลข4ครับยืนอยู่ที่บอล จะขอลองครับ เขาซ้ายอันตรายเลยครับตัวนี้ ยิงฉลับโอ้โหเตะมุมครับ อันนี้ฉลับกำแพงครับแต่ดูเตะมุมต่อฮะ ลุ้นสนุกจนตากล้องตาค้างเลยครับตอนนี้ ติดตามการถ่ายทอดสดได้นะฮะ
มีสดด้วยเหรอ
มีสดด้วยแต่พรุ่งนี้นะ <laughs> เห็นตัวครับ เรียกเลยฮะเรียกเลย เจ้าอ๋อจะเปลี่ยนครับหมายเลข11ครับ กับเจ้าไข่ครับเปลี่ยนหมายเลข8ครับวันนี้ คุณเอาไปเตรียมเลยนะครับเพื่อนพบลางบัว เปลี่ยนชุดเลยนะครับเปลี่ยนชุดรอเลย
ลางบัวนี่แมตช์แรกป่ะพี่เจต
โอ้โห ป่าครับปีเข้ากลางเจ้าไข่ควายมาหลุดเลยครับตัวนี้ยิงที่ซ้ายเจ้าตู้รับแล้วโอ้โหเคลียร์ทิ้งออกมาได้ครับ บอล สกัดตัวนี้บอลออกหลังไปครับตับเตะมาครับผู้สาวตู
เจตลางบัวนี่แมตช์แรกป่ะ สองแล้วเหรอ
เดี๋ยวด้านหน้าครับ ขึงหลอกสวย โอ้โหจากด้านหลังครับเจ้าไข่ฟาวครับ ฟรีคิกครับ possible เปิด ส่งได้กูหูเล่นต่อไม่ได้ครับตัวนี้ เราเล่นดีบอลทั้งคู่ครับอ๋อ ไปมา ถ่ายจังหวะนี้ถึงหลอกไปสวยครับด้านขวาเลขสอง ยัดโอ้โหไม่ตรงกรอบครับแรงด้วยครับออกไป
น้องน้อง น้อง น้อง อย่าลืมตะข่าย
เอาละครับจังหวะนี้ฟาวล์เลยครับดูอาการกันก่อนนะฮะ เจ็บมากไหมครับ ใจเย็นนะครับใจเย็น ใจเย็นนะครับ เดี๋ยวดูอาการก่อนนะฮะถ้าเจ็บบริเวณหัวไหล่นะครับ เช็คให้ดีนะครับ ที่นอนอยู่นั้นได้เป็นเจ้าอ๋อครับ ยังไหวอยู่นะฮะ เรามาดูฟรีคิกครับ อาจารย์นนท์ครับอยู่ที่บอลนี่เป็นหมายเลข 5ครับเจ้าบอล ขอลองนะฮะ ยิงยัดๆเลยประตูรับมาเกือบแล้วแตกนิดหน่อยครับ ครับผู้สาวประตูนี่ วางเล่นเตะเปิดยาวมาเข้าสองครับ เล่นกันมา บอลเอาบอลลงสวยแตะลอดขาแต่ยาวครับแต่ก็มีขาไปกั้นไว้นิดนึงครับผู้สินย้อนเข้ามาให้ฟาวล์ฮะ คู่ต่อไปครับพิธีครับเหลือ5 นาทีนั่นเองเตรียมชุดเตรียมกายให้พร้อมเลยนะครับรางบัวกับ เพื่อนๆนะฮะจะทำการแข่งขันคู่ต่อไป เปลี่ยนตัวอีกหนึ่งท่านครับ ได้ เล่นเข้ามาจังหวะนี้ <laughs> หยอดให้เพื่อนที่แรงไปเยอะครับโอ้โห ตามเล่นมาครับ เปิด แรงครับแม่ ผมข้อเองครับผู้สาประตูเตะเข้าไปไม่ฉลับใครไม่ได้ประตูนะฮะต้องของจังหวะเท่านั้นนะครับเตะ cutback ขึ้นมา ฝากครับกดติดตามด้วยนะฮะ Facebook นะฮะ
เฟซบุ๊ก
Midfield Football Club อย่าลืมเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับโปรแกรมการแข่งขันทุกอย่างอัปเดตในนั้นนะครับ ไม่มีอัปเดตเหนือจากที่อื่นแล้วนะครับพยายามไปกดติดตามกันด้วยนะฮะพูดคุยกันได้ครับสอบถามรายละเอียดการแข่งขันหรือว่า โปรแกรมอะไรยังไงได้ในนั้นเลยนะฮะ คุยกันมาเลยครับ ID กันมาเลย ล็อกสวยไปเลยแปดไล่ต่อมาจับบอล ชีจ้าโอ้โหบอลก็แปลมาดักไม่ได้เอาตัวบ้างเอาตัวบ้าง บอลจะไม่ออกเตะเลยวันนี้โอ้โห นี่ครับได้ลูกตั้งเตะขึ้นมาครับโอ้โห มีโอกาสเมื่อสักครู่ฉีดยาครับติดครับเอาแล้วประตูไม่ออกมา โอ้โหบอลที่จับไม่ดีครับเหลือไปอีกที ชันไปเลยครับทางซ้าย ให้มาที่หมายเลข17ครับ Possible แต่เข้ากลางมาจับบอลแรกไม่ดีแล้วไปกระแทกข้างหลังครับจังหวะนี้ แล้วไปเตะบอลทิ้งครับผู้ตัดสินเรียกมาครับโอ้โดนไปเหลืองไว้ครับไปเตะบอลทิ้งจังหวะนี้ ไปตรงจุดครับบอลตรงจุดด้วย3 นาทีเศษฮะ อย่าง2-1ครับ ลูกเดียวครับอาจารย์นนท์นำอยู่ อ้าวไม่ดี แต่บอลแรกได้ออกทางซ้าย ตอนนี้วันนี้ต้องนิ่งหน่อยครับ ยังมีเวลาครับ มีเวลาครับตอนนี้ คุมมาเอาตัวว่างแต่คืนไปเอ้าไม่ได้ในตรงนี้เปล่าครับมีมือครับมีมือครับ ผลักไว้ บอลตรงจุดครับบอลตรงจุดด้วย ก็เปลี่ยนตัวฮะ คุณบอกว่าเปลี่ยนตัวอยู่ครับเปลี่ยนตัวอยู่ เราใครแบกมาแบกไปใครมาต่อใครจะไปจังหวะนี้เป็นป่าถือไม่ว่าอะไร ต่อแล้วไปจะไปคืนหน้าประตูเราใครได้ทีไหลมาโอ้โหย้อนหลังเพื่อนอีกครับ วันนี้คืนหลอกมาโอ้โหไม่แล้ว4 คน3-4แต่จังหวะนี้โอ้โห ไม่โดนใครครับได้เตะขึ้นมาโอ้โหนี่ก็ไม่เนียนเองนะฮะ นนท์ดีเหลือประมาณ2 นาทีครับ เอาแล้ว โอ้โห ผิดเหลี่ยมครับ โอ้โห โมงวันนี้ผิดเหลี่ยมเข้าไปครับ โอ้โห นี่ครับโอกาสที่พวกเขามีมากมายเลยอาจารย์นนท์ไม่ได้ครับ โดนทีเด็ด Possible ครับโอ้โหต้องชมผู้รักษาประตูครับเปิดไปกดดันได้ดีเหลือเกินครับ โอ้โหเอาละฮะ จ่ายกันไม่ดี ให้มา แปดออกไปทางซ้าย ล็อกเข้ากลางตอนนี้ฟาวครับโอ้โห เอาละครับมาดูฟรีคิกครับนาทีสุดท้ายฮะ โอ้โหนึกว่าจะมีทีเด็ดหรือเปล่าครับ Possible
ชนะเลยยิงเข้าเปี้ยงชนะเลย
เอาละครับ นาทีสุดท้ายฮะ เหลือ10 0ครับยิงโอ้ เหินก้าวการออกไป30 วินาทีครับก่อนทดเจ็บเปิดมาในวันนี้แหมเอามือประตูครับ ประมาณ30 วินาทีครับดูสิชูเวลาแล้วทุลาบาดเจ็บ2 นาที2 นาทีนะฮะ2 นาทีทดเจ็บ แมตช์หลังจากนี้นี่ผมไม่เลือกแล้วฮะจะให้เป็นผู้ตัดสินนับเลือกเอ้าเจ้าอ๋อลงโล่เลยครับจริงๆวันนี้โอ้โห บอลไปไหน บอลออก โอ้โห ยิงจ่อๆเลยครับ อะไรโฆษณา โอ้นี่ สักครู่นี่จ่อๆเลยครับเอาละฮะถึงช่วงทดเจ็บครับช่วงท้าย แล้วตู้เตะยาวดักได้ครับเจ้าไข่บอลทันไหม ยังได้ครับเอาเลยครับ3-2ตัดมาเจ้าไข่ จับ ล็อกยิงเสาแรกเซฟไม่อยู่ครับมาโอ้โห ว่าหน้าประตูนี้ครับมา เจ้าไข่อีกแล้วครับโอ้นี้เล่นโดดเด่นเลยฮะ เดินชมจังหวะเข้าทับครับวันนี้บอลนี่ไปขยันครับ ไปเคลียร์บอลกลับมาได้ครับ โอ้โห แล้วก็ เป็นเจ้าไข่ครับล็อกหนึ่งจังหวะซัดเสาแรกครับเสาตูเซฟด้วยขาแล้วแต่ไม่อยู่ครับเข้าไปครับ โอ้โห เกมคู่นี้จ้ามาครับ หมายเลข8จะไป8ยังไงเสียบอลจะแตะร้อยเอ้าไม่ได้ตัวนี้ได้วัดขวาจับ ขึ้นล็อกเข้ากลางไม่ดีครับโอ้โห แล้วตรงไข่ดึงเลยครับบอล ทางขวาบอลขึ้นมายิงวันนี้ขี่กันไปอีกครับมา โอ้โห Possible ต้องรีบไปครับช่วงท้ายๆของทดเจ็บครับ โอ้โหนี่ครับโค้ชสั่งแล้วครับเต่าบอกว่าเปิดยัดเปิดยัดครับ เคยทำได้มาแล้วลูกหนึ่ง เปิดยาวมาประตูโอ้ยต้องใช้โอ้โหต้องเซตข้ามคานออกไปครับมานี้ แล้วน่าจะ มีโอกาส ทีนึงครับ โอ้โห Possible ถือว่าเล่นได้มันเลยครับนัดนี้ Possible นี่หมูแหล่ครับ เหลือสไตล์วิ่งไม่มีหมดอยู่แล้วครับชิปมาต่อสองโอ้คว้าไม่ได้แล้วก็สวนกลับครับสวนกลับสวนกลับสวนกลับโอ้โห8-10ครับยิงออกไปเลยครับจบกันไปแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โหเชิญสองทีมกลางสนามครับจับมือกันนิดนึงฮะ เชิญครับเชิญเลยนิดเดียวครับกลางสนามเลยครับเชิญเลยฮะโอ้โหเกมสุดมันครับ ไม่ จบครับโอ้โหสกอร์